พี่น้อง ยายพามาเก็บหน่วยเชอรี่ นี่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  ยายบอกว่ามีหน่วย มีหน่วยพร้อมเลยเนี่ย พี่น้อง <laughs> ตายังดีอยู่เด้อพี่น้องเบิ่ง <laughs> เชอรี่ เชอรี่ พี่น้อง เชอรี่แดงซั่น กำลังออกดอกก็มีเนาะแม่เนาะ นี่ นี่กำลังออกดอกสวยๆเลย ลมแฮงๆเนาะแม่เนาะ พี่น้องตอนนี้ลมแฮงมาก เบิ่งต้นไม้ปลิวยุ่งเยงยุ่งเยง นี่นะแม่ เบิ่ง หน่วยน้อยๆหนึ่งเนาะแม่เนาะ
มันบ่ใหญ่
มันบ่ใหญ่ บักยอมออกหน่วยไหมล่ะแม่
นี่เด้ หน่วยมันมีอยู่น่ะ หน่วยสองหน่วย
เบิ่ง ดอกอันนี้ก็งามแล้วเนาะแม่เนาะ
มันหมดดอกแล้ว
อันนี้หิน หินกลมๆ อันนี้แม่น้องภูมิปั้นเองเด้นี่พี่น้องเบิ่ง พังเบิดแล้วล่ะ นี่เด้แม่ แม่นี่เด้ ที่แม่เอามาปลูกนี่แม่ ที่ปลูกอยู่ตรงนั้น เนี่ยแม่ เนี่ย ดอกใบอันนี้มันสวยดีเนาะแม่เนาะ เสียงรถ อันนี้ใบนี่กำลังแตกเลยเนาะแม่ แม่แบบ เออ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง โอ้ย นี่สวยอ่ะแม่ เป็นพุ่มเลยอ่ะ เพิ่นเอามาปลูกให้ตั๋วล่ะ อาติ๋มลาวเอามาปลูกบ่
แม่นี่ล่ะเอามาปลูก
ดี เป็นพุ่มยังงามเลยอ่ะ แม่ลาวสิพาไปเบิ่งต้นตะลิงปิงพี่น้อง ต้นตะลิงปิง ตอนนี้ก็แดดก็ยุบๆแล้วเนาะแม่เนาะ โอ้ย นี่กำลังจะออกแม่
กำลังออกดอก
เต็มเลยพี่น้อง ดอกจำปี ดอกจำปีบ้านแม่น้องภูมิ แม่ลาวสิเก็บเอาไปให้ผู้เฒ่าตลอดเลยเด้นี่จ้ะ แม่นี่ไงดอกบานน้อยหนึ่งนี่ ดอกตัดหนึ่งนี่ ดอกน้อยๆหนึ่ง เออ ดอกน้อยๆหนึ่งพี่น้อง อันเวลาบานเยอะๆนี่ <laughs> ดอกน้อย เวลาบานเยอะๆน่ะ ยายลาวสิชอบเก็บไปแจก ไปแจกให้ผู้เฒ่าแหมพี่น้อง เบิ่งอันหน้าบ้านแม่น้องภูมิต้นไม้หลายบ่ ยายลาวสิพาไปเบิ่งต้นตะลิงปิงออกหน่วยแล้วพี่น้องเบิ่ง นี่หน้าบ้านแม่น้องภูมิ ตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกเด้อจ้าพี่น้องเบิ่ง ฝนกำลังจะตกพุ้นน่ะ ยายเพิ่นพาไปเบิ่งอีหยังพุ้นน่ะ <laughs> ยายบอกมาเอาตะไคร้ไปแกงเด้อ ยายว่า อันนี้ต้นนี้ต้นชวนชม เอ้ย ต้นอีหยังนะแม่ ต้นลีลาวดี นี่ก็เอามาจากบ้านย่าคือกันพี่น้อง สวยแหม แม่ลาวเอามาปลูกให้ นี่นำเสนอ แม่ลาวสิพามาเบิ่งต้นตะลิงปิงพี่น้อง บ่แม่นตะลิงปิงดอกสีแดงเด้แม่ <laughs> อันนั้นเป็นดอกลีลาวดีเนาะแม่เนาะ ลีลาวดีต้นนี้ที่เขาซื้อมาให้แม่เนาะ ต้นนี้แม่น้องภูมิซื้อมาให้เด้นี่ ตอนแรกคิดว่าเบิ่งในเน็ตเนาะ มันเบิ่งในเฟซคือจั่งมันสวยพี่น้อง แต่พอมาแล้วมันดำ แม่หันบ่มักว่าซั่น แม่มันเครือมันพันเต็มเลยแหม เครือดอกอีหยังเกาะ
เครือ
ไอ้ที่มันกินได้เนาะแม่เนาะ
ดอกขจร
ดอกขจร นี่พี่น้องเบิ่ง ตะลิงปิง อ้ายเอามาปลูกให้ อันนี้ออกหน่วยแล้วนี่ ออกหน่วยแล้วเด้อ เบิ่ง
หล่นทิ้งเบิด
เออ นี่ต้นอันนี้แม่มาตัดยอดไว้เนาะแม่เนาะ ดอกอีหยังนะ ดอกหางนกยูง หางนกยูงอินเดียพี่น้อง อันนี้ ดอกมันจะใหญ่ๆ สีแดงๆ อุ๊ย อะไรเนี่ย อ๋อ คิดว่าหนอน ต้นงามงามพี่น้อง แม่มาตัดยอด แล้วมันนี่แตกออกอย่างดีคัก เบิ่ง อันนี้จะเป็นหน้าบ้านแม่น้องภูมิ นี่ อุ้ย ลม ลมแฮงมากพี่น้อง ตอนนี้ ฝนคือจั่งจะตกนี่ล่ะจ้ะ ลมแรงมากพี่น้อง เบิ่งแม่ แม่น้องภูมิสิให้เบิ่ง ดอกสีแดงๆ นี่ มีเครือมาพันพร้อม เดี๋ยวสิให้พ่อมาสางออก อุ้ย ลม ลมแรงมากพี่น้อง นะ ยายละพาย่างเบิ่งดอกไม้ อันนี้ก็ต้นอิหยังนะแม่
จำบ่ได้
ต้นทองนพเก้าแม่นบ่ หรือชะแมบทอง ทองนพเก้านี่เป็นต้นไม้มงคลพี่น้อง
ต้นชะแมบทอง
นี่แม่ก็เอามาปลูกไว้ให้หลายต้นอยู่
ห้าต้น
ห้าต้นว่าซั่นแม่ว่า โอ้ย
เจ็ดแปดเก้ามันตาย
เออ เก้าต้นแม่ว่ามันตาย <laughs> นี่หน้าบ้านแม่น้องภูมิจ้ะ ตอนนี้ก็ฝนกำลังสิตกพี่น้อง จักสิตกบ่ดอก แต่ว่าลมแฮงแฮง อุ้ย ลมแรงมาก ลมแรง ลมแรงมากเลย